สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันศุกร์ที่ แปด มกราคม สองห้าหกสี่ วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่า โอ้โห เขียวแบบว่าแซบแซบซาบซ่ากันอีกหนึ่งวันนะ ต้องบอกเลยว่าด้วยกระแสของบูเว็บนะ หรือในแง่ของสภาพคล่องต้องบอกว่าไหลเข้ามาสู่ตลาดหุ้นมากมาย ทำให้ปริมาณการซื้อขายวันนี้ก็มากกว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทนะครับ เรียกว่าอิทธิพลเรื่องของหุ้น ต้องบอกเลยว่าวันนี้ DELTA เป็นพระเอกนะทำให้ภาพรวมของหุ้นในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะแม้แต่ตัวของ เค ซี เองนะที่เขาหรือว่าคงจริงนะว่าเอ๊ะว่าสัปดาห์หน้าน่าจะติด cash balance วันนี้ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแบบว่า ติดก็ติดไปฉันไม่สนใจตรงจุดนี้นะเรียกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องของต้องเลยว่าคนมีเงินจริงๆนะในสำหรับในการที่จะเข้ามาเล่น หุ้นนะต้องบอกเลยว่าแม้แม้จะรู้ว่าหนทางข้างหน้าจะอยู่ใน cash balance นะแต่ว่า แหมในเมื่อตอนนี้ทุกคนผมเชื่อว่าในก็มีทั้ง สองบัญชีอะพูดง่ายๆนะ cash balance ก็มีความพร้อมในการที่จะเข้ามาซื้อขายเหมือนกันเรียกว่า ปฏิกิริยาวันนี้ของ DELTA ต้องบอกเลยว่าวันนี้ราคาหุ้น DELTA นะต้องบอกเลยว่าบวกไปกว่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเป็น พระเอกเลยพูดง่ายเป็นเรียกว่าชูธงนำให้ดัชนีสามารถฝ่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ด้วยมาวันนี้มาเปลี่ยนที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก จุดได้นะครับในขณะเดียวกันตัวของ Kerry เอง นะครับเรียกว่าก็ถือว่าวันนี้ก็แม้ว่าจะติด cash balance นะครับก็ถือว่าบวกมา สิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าแบบไม่ได้เล่นกันนานวันนี้ก็ถือว่าจุดอื่นขึ้นมาต้องบอกเลยว่าเป็นการเล่นแบบว่าบน on cash กันแบบว่าเพียวๆนะครับประเภทว่าจับเสือมือเปล่าไม่มีนะทั้งในส่วนของ DELTA ทั้งในส่วนของ Kerry ตรงจุดนี้นะครับเรียกว่าสัปดาห์หน้านะเรียกว่าทิศทางตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่า นักทุนนะผู้ชมผู้ฟังในการกล้วยหอมกับกูรูช่วงแรกของ รายการนะคงอยากจะทราบมุมมองเอ๊ะอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์มองทิศทางตลาดหุ้นสัปดาห์หน้านะครับอย่างไรนะครับยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบว่าต่อเนื่องเหมือนกับสัปดาห์นี้หรือเปล่าหรือไม่ตรงจุดนี้นะครับตัวกลุ่มไหนยังเป็นพระเอกยังเป็นตัวชูโรงตรงจุดนี้ในว่าก่อนที่จะมาต่อสายมาพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดได้อยู่ผมจะสรุปภาพรวมนะฮะตลาดหุ้นพร้อมกับห้าหลักทรัพย์ที่มีการ ซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ก่อนนะครับผมนะเรียกว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสาม สิบหกจุดสี่สี่ จุดนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดหกหก จุด คิดเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทนะครับ หลัก ห้าหลักทรัพย์ที่ซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ตัวแรกนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ เอส ซี จี พี นะครับ เรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์ คิดเป็น ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมสิ้น สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สองครับ อี เอ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกสิบสาม บาท ลดลง หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ คิดเป็น สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่ามูลค่าการซื้อขายรวมสิ้น สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท หลักทรัพย์ตัวที่สามที่ซื้อขายกันสูงที่สูงที่สุดประจำวันนี้นั่นคือตัวของบ้านปูนะครับ ราคาหุ้นปิดที่ เก้าบาทหกสิบ สตางค์ ลดลง หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ คิดเป็น สิบเอ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์หก ล้านบาท หลักทรัพย์ที่สี่นะครับ ที่ซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นั่นคือตัวของ จี พี เอส ซี นะครับ เรียกว่าราคาหุ้นปิดที่ แปดสิบสอง บาท ลดลง หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ คิดเป็น หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยสิบสามจุดสามสอง ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ห้านะครับ ที่บอกว่าเป็นพระเอกทำให้แบบว่า อินเด็กซ์บวกกันแบบว่ากระจุยกระจายแบบนี้นั่นคือตัวของ Delta วันนี้ราคาหุ้น Delta ปิดที่ เจ็ดร้อยสิบแปด บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท คิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมสิ้น สามพันแปดร้อยสามสิบแปดจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท ต้องบอกเลยว่า โอ้โห สุดยอดจริงๆ นะครับ ตรงจุดนี้ เรียกว่าทิศทางสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร ยังมีต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์สักครู่ครับผม
ต้นมก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
นะเป็นไงบ้างเนี่ยตลาดหุ้นไทยเล่นกันมาปีใหม่เนี่ย
โอ้
ทรงเหมือนที่ว่าเลยนะ
ใช่ครับอาจารย์
อืมทรงนี่เหมือน เหมือนเล่าให้ฟังอะหวือหวาผันผวน เออวันหนึ่งนี่โอ้โหวันนี้นี่สนุกสนานกันนะนะ
ครับผม
เออช่วงเช้าขึ้นไปนู่นพันห้าร้อยสามสิบแปดใช่ไหม
ครับผม
ช่วงบ่ายกิ่งแล้วว่าแถวพันห้าร้อยยี่สิบ แต่ตอนท้ายมาปิดแถวพันห้าร้อยสามสิบหก
อืม ปิดกับไฮ
เอาเดลต้าตัวเดียวเลยคุมตลาดอยู่แล้วนะ แล้วคนแต่ถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่าอย่างโน้นอย่างนี้ คือจริงๆแต่ละช่วงแต่ละตอนสมัยเนี่ยมันมีหุ้นคุมตลาดนี้มาตลอดนะถ้าเราจำไม่ผิดนะ
ครับผม
เออช่วงหนึ่งก็ปตทอยากให้หุ้นขึ้นก็ไม่ยากดันปตทขึ้นขึ้น
อ่าใช่ครับอาจารย์
เออถ้าย้อนไปสักย้อนนานไปไหมสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยถ้าอยากให้หุ้นตกก็ไม่ยากทุบการบินไทยกับ เค ที บี
อืม
เออถ้าอยากให้ขึ้นก็ขยักให้สองตัวนั้นก็ขึ้นแล้วหุ้นไทยนะ
ครับผม
เหตุเพราะว่าอย่างนี้คือเราใช้ระบบเรื่อง Market Cap อ่ะเนี่ย
อืม
ก็เอ่ออย่างตัว Delta เนี่ยคิดดูตอนนี้ Market Cap มันเท่าไหร่มันไม่ใช่แซงปตทเข้าไปแล้วเหรอตอนนี้เนี่ยใช่ไหม
<laughs>
เออ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเลยกลายเป็นคนคุมตลาดไปนะเวลานี้เดลต้าเนี่ย
ครับผม
เออมันบางทีก็อาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับคนที่เทรดพวก SET Fifty ก็คงจะสนุกอ่ะเขาอ่ะใช่ไหม
อืม
พวก
ครับผม
SET Fifty Future พวกนี้สนุกนะ
โอ้โหมันบวกเงี้ย
มีเดลต้าถ้าเกิดมีเดลต้ามาอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โหเล่นกันสนุก
<laughs>
วันหนึ่งเล่นกันไม่รู้กี่รอบอ่ะนะ
ครับผม
เออตอนตอนเช้าไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ก็แก๊กแก๊กอยู่แต่ประมาณเก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยหกสิบจุดนะของตัว
เซ็ตห้าสิบ
SET Fifty Future เออ
ครับผม
แต่พอช่วงท้ายๆดึงเดลต้าตัวเดียวเนี่ยปรากฏว่า SET Fifty Future ขึ้นมาเลยเก้าร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ย
<laughs>
แล้วก็บวกมา สองเปอร์เซ็นต์ นี่สนุกนะคนที่ happy ก็หนีไม่พ้นโบรกเกอร์ค่าคอมดี <laughs> ลูกค้าเล่น
โอ้โหรับเนาะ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 อาจารย์เนาะ
เออแต่คนที่ไม่ใช่แบบว่าเทรดตัวฟิวเจอร์ฟิวเจอร์แล้วอย่างนี้ก็จะมึนตึ๊บกันหน่อยหนึ่งว่าแบบเอ้ยมันทำไมมันผันผวนเหมือนเล่นรถไฟเหาะตีลังกาอันนี้ก็ฝากโจทย์แหละให้ท่านบก.ไปสะกิดถามท่านดร.ภากรผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะว่าเออเอากันยังไงดีลักษณะอย่างเงี้ยหรือว่าเอาก็ถือว่าโอเคแล้วก็ปล่อยให้ตลาดปรับสมดุลก็ว่ากันไปไอ้ที่ผมที่ถามมาปรึกษาเฉยๆนะไม่ได้ไปว่าไปกล่าวอะไรนะฮะ
อืม ผมว่าอาจารย์พูดง่ายๆตลาดไม่ต้องทำมันอยู่นิ่งๆพอแล้ว
เหรอเอออย่าไปยุ่งก็พอใช่ไหม
เอออย่าไปยุ่งพอแล้วแค่นี้กฎกฎกติกาตลาดนะเหมือนกับกฎหมายบ้านเรามันเยอะจนแบบโอ้โหไม่รู้มีกี่ฉบับแล้วอะ
เอาเอา เออ เออ งงไปหมดนะ
เอองงไปหมดแล้ว
อยู่ดีไม่ว่าดีว่าให้โหลดแอปอะไรนะหมอชนะอย่างเงี้ย ตอนนี้นอกจากหมอไม่ชนะเห็นว่าหมอแพ้ใช่ไหมตอนนี้
เออมี
หมอทวีสินเลยทำมาดีตลอดโดนด่าเลยกลายเป็นหมอแพ้ไปแล้ว
กลายเป็นเมียชนะไปแล้วตอนนี้
เออนะ อ้าว
<laughs>
เนี่ยบรรยากาศก็ประมาณนี้นะต้นประกรณ์นะ
ครับผม เอ๊ะอาจารย์ครับนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้สัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเหมือนกับสัปดาห์สัปดาห์นี้ไหม
อืม
ทิศทางตลาดหุ้น
คล้ายๆคล้ายกันแต่ว่า สัปดาห์หน้าก็ปรับทรงขึ้น คืออย่างทรงของสัปดาห์นี้นี่ ตัวฐานมัน แถวประมาณสักพันสี่ร้อยยี่สิบพันสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าสัปดาห์หน้าฐานฐานใหม่ ฐานปรับมาเป็นพันห้า นะมาเป็นพันห้าพันห้าร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยกรอบบน ก็ขยับขึ้นไปโอ้ ขยับไกลอยู่เหมือนกันนะกรอบบนเนี่ยนะ
เท่าไหร่ครับอาจารย์
เออ กรอบบนนี่ปรากฏว่า ขยับกันขึ้นไปนู่นเลยอ่ะสัปดาห์หน้าเนี่ยพันหก
โอ้โห
เออพันหกเลย
โอ้โห
พัน พันหกไปถึงประมาณพันหกร้อยห้าสิบ
โอ้โห
ซึ่งไม่ยากเลยนะเนี่ยเป็นพันหกพันหกร้อยห้าสิบเนี่ยดันเดลต้าขึ้นไปตัวเดียวก็จบแล้ว
<laughs> เอาอย่างนั้นนะ
แต่ทีนี้ มัน ในประวัติศาสตร์ก็มีอย่างนี้ว่า อ่า ตอนที่มันขึ้นขึ้นอยู่ตัวเดียวแหละแต่ตอนมันตกมันลากพวกตกหมดนะ
โอ้โหเป็นยวงเลยอาจารย์
เออผมไม่อยากไปย้อนถึงสมัยการบินไทย เค ที บี หรอกเอาใกล้ๆสองสามปีน่าจะทันกันทุกคนเนี่ย อี เอ ไงตอนนั้นจำได้ อี
อืม
เออ อะไรไม่รู้พวกป้าพวกป้าไปเจ็ดสิบ ดัชนีตลาดหุ้นวืบวืบวืบขึ้นไปพันแปดร้อยห้าสิบใช่ไหม
อืมครับผม
หันมาหันไปปรากฏมันขึ้นอยู่ตัวเดียวไอ้ อี เอ ตัวนี้
<laughs>
แต่ตอนมันแบบพัวลงมา มันลากพวกลงกันหมดเนี่ย เอออันนี้ก็ เอาไว้ดูเป็นนิทานอุทาหรณ์ อี เอ เนี่ยอย่าให้มาเกิดกับเดลต้าก็แล้วกัน
<laughs> เอาหน้ามีบทเรียนเนี่ยผมว่า investor เนี่ยเข้าใจตลาดมากขึ้นเข้าใจเกมมากขึ้น
เออนะ
ครับผม ได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะผมเชื่อว่ากรอบสัปดาห์หน้าอาจารย์มองไปไกลเลยถึงโอ้โห หนึ่งพันหกร้อย จุดนั่นเดี๋ยววันถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะก็เป็นอะไรที่แบบว่า แม่ต้องบอกเลยว่านะการที่หุ้นบ้านเราบวกวันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบ จุดถ้าบวกวิ่งไปเรื่อยๆมันก็ ไปถึงเหมือนกันนะที่อาจารย์ให้เลย แนวต้านเอาไว้ตรงจุดนั้นนะครับนี่คือมุมมองของตลาดหุ้นในส่วนของสัปดาห์หน้าที่อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์มองเอาไว้นะฮะได้ว่า นะฮะได้ว่า มุมมองของอาจารย์ผ่านไปแล้วนะเดี๋ยวจะขอมาอัปเดตนะข่าวสารกัน เกี่ยวกับว่าเอ๊ะตลอดทั้งวันมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับนั้นเมื่อครู่นี้คุยถึงเรื่องของ Delta นะครับสภาพคล่อง free float มันน้อยอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะมาล่าสุดนะครับในส่วนของนายภากรนะปีตะปีตะธวัชชัยนะครับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยว่านะครับปัจจุบันตลาดอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับปรับปรุงมาตรการการการกำกับดูแลรวมถึงการศึกษาหาข้อสรุปเกี่ยวกับการเกี่ยวกับมาตรการการการกำกับดูแลหุ้นที่มีส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อย ในระดับต่ำหรือ free float ต่ำนะจากปัจจุบันก็จะมีวิธีการจัดการนะอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ แนวทางหรือว่า สามถึงสี่ solution นะครับหากได้ข้อสรุปก็จะนำเสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะฮะหรือว่ากลตนะเพื่อออกหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะซึ่งที่ผ่านมานะฮะในส่วนของตลาดหลักทรัพย์เองก็มีการมีขั้นตอนในการกำกับดูแลในส่วนของหุ้นที่มี free float ต่ำอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้มีการกระจายการถือหุ้นของรายย่อยอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ทุนจดทะเบียนชำระแล้วนะซึ่งกฎเกณฑ์ดังกล่าวถ้าหากเทียบกับต่างประเทศถือว่าไม่ได้ต่ำนะครับซึ่งในส่วนของต่างประเทศเองก็จะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะมีการเปิดเผยให้นักลงทุนนะได้รับทราบนะเพื่อที่จะกระตุ้นให้บริษัทจดทะเบียนมีการเพิ่ม free float ให้ได้ตามเกณฑ์นะครับผมเชื่อว่าเรื่องราวเรื่องของ free float น้อย free float มากตรงจุดนี้ผมว่า แม่กติกาบ้านเรานะผมว่ามีอยู่มากมายนะฮะอย่าก็ตัวเดียวนะก็อย่าให้แบบว่ามันเพิ่มอะไรขึ้นมาแบบว่าเยอะแยะมากมายจนเป็นภาระนะทำให้ บริษัทจดทะเบียนต้องมากุ้มอกกุ้มใจผมว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยน่าจะหาแนวทางนะครับในการให้ทุกบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับเรียกว่าประกาศแผนงานนะแผนธุรกิจนะครับเรียกว่าเอาพูดง่ายว่าสำหรับปี หกสี่ นะครับมีแนวทางอย่างไรนะหรือว่ากระตุ้นให้ทุกบริษัทเนี่ยเฮ้ยคุณต้องมาออก Opp Day คุณต้องมาสื่อสารกับ Investor นะครับไม่ใช่มีเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บริษัท สองร้อย บริษัทนะครับออก Public นะมีการแบบว่าออก Opp Day แต่อีกเสียสี่ร้อย ห้าร้อย นิ่งสนิท นะครับไม่มีแผนธุรกิจให้ Investor ได้รับทราบข้อมูลความเคลื่อนไหวเลยนะครับผมว่าตลาดหลักทรัพย์เอาตรงจุดนี้นะในการที่คิดค้นจะออกมาตรการไว้จะกำกับยังไงจะเข้มงวดยังไง มาจี้มากระตุ้นนะครับหรือให้บริษัทต่างๆเนี่ยในการเผยแพร่ผ่าน นะผ่านระบบซิมของตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะว่าเอ๊ะเขามีแผนปีนี้เขาจะทำอะไรบ้างเขาจะโตจากปี หกสามนี่เท่าไหร่มีแนวทางอย่างไรตรงนี้ผมเชื่อว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับนักลงทุนเนี่ยมากกว่านะมากกว่าในการที่จะมาเพิ่มกติกาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะพอเห็นหุ้นตัวนั้นร้อนแรงหน่อย โดนสื่ออันนั้นหน่อยก็โอ้โหเต้นแบบเต้นตามสื่ออยู่ในผมว่าต้องมีจุดยืนนะครับตรงนี้นะผมอยากให้ตลาดทรัพย์ นะต้องบอกว่า ไม่ควรที่จะเต้นตามกระแสตรงนี้แต่ว่าต้องทำยังไงในการถ่ายทอดหรือในการสร้างความรู้นะครับความเข้าใจนั่นหรือว่าต้องง่ายว่ามีความรวดเร็วในการทำงานกว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมแหม่พูดว่าไปไกลนะฮะ มาสู่ข่าวที่สองนะครับเรียกว่าวันนี้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคนะรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้มีการแบบว่าพบตัวเลขนะครับเรียกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับสองร้อยห้ารายนะครับประกอบไปด้วยผู้ติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรายนะเป็นแรงงานข้ามชาตินะครับเรียกว่าคัดกรองเชิงรุกห้าสิบแปดรายนะส่วนผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับสิบหกรายเรียกว่าเข้าสู่ state คนนะเรียกว่าส่วนผู้เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับเรียกว่าสิบหกรายเป็นผู้เดินทางและเข้า state quarantine นี่เก้ารายนะครับตรงจุดนี้นะถือว่านั่นคือข่าวที่สองส่วนข่าวที่สามนะครับเรียกว่าแวดวงในส่วนของ ต่างประเทศกันบ้างนะครับวันนี้ทางด้านของลีเซียนลีนะคุณลีเซียนลุงนะนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้แหมมีการเข้ารับการฉีดวัคซีนต้านทานโรคโควิด สิบเก้า ต้องบอกเลยว่าโดสแรกวันนี้มีการโชว์ด้วยนะครับตรงนี้เรียกว่าแชร์และมีการแชร์ด้วยที่เขากำลังฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยว่าผ่านทาง Facebook นะก็หวังว่าลุงตู่เองเนี่ยนะหรือว่านายกรัฐมนตรีของเรานะจะมีการแบบว่าไลฟ์สดนะโชว์เลยว่าแหมเข็มแรกนะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยโชว์นะเรียกว่าอย่าบอกว่าเราต้องนะเรียกว่าเป็นผู้นำของประเทศนะโดยเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนะต้องโชว์ฮะว่าเอวัคซีนมาแล้วต้องฉีดเป็นเข็มแรกเลยเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยถือว่าพบปะนะเรียกว่า ประชาชนและก็สื่อเนี่ยมากมายในแต่ละวันนะครับผมนะนำมาสู่อีกหนึ่งข่าวนะครับนั่นคือรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับและธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ นะก็มีการย้ำอีกครั้งว่าทั้งสองฝ่ายจะร่วมมือกันในการที่จะรักษาเสถียรภาพของตลาดเงินตราต่างประเทศหลังจากที่เงินสกุลเยนนะเรียกว่าพุ่งทำระดับสูงสุดในรอบสิบเดือนเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์นะครับนี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะครับผมมาสู่ ช่วงที่สองของรายการนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชนวันนี้คัดหุ้นเทคนิคมาสองตัวแบบแซ่บๆเลยนะตัวแรกนั่นคือตัวของ คอมเซเว่น นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าเป็นการขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะมองแนวรับคอมเซเว่นที่ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่สี่สิบบาทแนวต้านนะครับอยู่ที่สี่สิบสามบาทแนวต้านถัดไปอยู่ที่สี่สิบสี่บาทยี่สิบห้าสตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นคอมเซเว่นปิดที่สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น สี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน ตัวที่สองสุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ True นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่านะเข้าสู่รอบของการฟื้นตัวนะครับมองแนวรับ True ที่สามบาทห้าสิบแนวรับถัดไปอยู่ที่สามบาทสี่สิบสำหรับแนวต้านของ True อยู่ที่สามบาทหกสิบหกนะครับส่วนแนวต้านถัดไปอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบหกซึ่งวันนี้ราคาหุ้น True ปิดที่สามบาทห้าสิบแปดสตางค์นะครับด้วยว่าปิดที่เพิ่มขึ้นสิบสตางค์คิดเป็น สองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ ช่วงที่สองของรายการนี่ว่าเป็นช่วงแบบว่าสายเทคนิคเพียวๆนะครับผมเชื่อว่าหุ้นบนกระดานมีมากมายนะแต่ว่าคุณอภิวัฒน์ถือว่าเป็นกระบี่เบอร์หนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งด้านของเทคนิคของ Maybank คัดมาสองตัวนะเรียกว่าคอมเซเว่นกับทูต้องมีความหมายมีนัยยะสำคัญเป็นพิเศษสำหรับตลาดหุ้นในวันจันทร์นี้นะครับนี่คือช่วงที่สองของรายการนะครับมาสู่ช่วงที่สามของรายการถือว่าวันนี้นะครับเป็นช่วงพิเศษจริงๆนะช่วงข่าวเด่นบจนะวันนี้ได้มีมีบทสัมภาษณ์พิเศษนะคุณเกรียงไกรนะเพียรวิทยากุลนะประธานเจ้าที่บริหาร บริษัท เอส ซี ไอ Electric นะจำกัดมหาชนหรือว่า เอส ซี ไอ นะหรือว่า นะเขามา วัดสวัสดีปีใหม่HOONINSIDE วันนี้ก็เลยถือโอกาสแบบสัมภาษณ์พิเศษนะเพื่อที่จะ ตอบสนองนะฮะได้ตอบโจทย์ให้กับ investor นะว่าเอ๊ะเรามาเราเห็นบทสัมภาษณ์เห็นข่าวแบบเป็น tech นะแต่เรามาฟังที่ว่าตัวเป็นๆเขาให้ความเห็นทิศทางของ เอส ซี ไอ ในปีนี้ปีหกสี่ปีฉลูนะเขาจะติดปีกบินอย่างไรนะผมเชื่อว่าเราคงต้องมานั่งฟังกันแบบว่าพร้อมๆกันถึงอนาคตของ เอส ซี ไอ ครับผมได้เลยครับ เอออยากให้คุณเกรียงไกรช่วยสรุปผลงานนะครับในรอบปีหกสามของ เอส ซี ไอ หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับในปี หกสาม ที่ผ่านมาเองทางบริษัทก็ได้มี งานในประเทศเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นงานเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับ งานตู้สวิตช์บอร์ดหรืองาน cable tray นะครับ โดยงานหลักๆก็จะเป็นงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็งานตู้กับงาน cable tray เนี่ยก็จะเป็นงานของการรถไฟแล้วก็รถไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเองในส่วนของในประเทศในปี หกสาม เนี่ยเรามองว่างบที่ผ่านมามีผลกำไร เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เลยทำให้ในส่วนของปี หกสี่ เนี่ย ก็จะคิดว่าน่าจะเติบโตกว่าปี หกสาม ที่ผ่านมานะครับ
ครับผมนะเรียกว่า สองปีนะฮะปีหกหนึ่ง
ครับ
หกสอง เอส ซี ไอ นี่ถือว่าขาดทุนพอมาปีหกสามก็พลิกมาเป็นกำไร
ครับ ครับ
ปีหกสี่ก็ยังคิดว่าจะเป็นแบบว่ากำไรอย่างต่อเนื่องและแบบก้าวกระโดดไหมครับ
จริงๆ เอ่อ เรามี backlog ที่รับรู้มาจากปี หกสาม แล้วก็ ถึงปี หกสี่ เนี่ย อีกประมาณเกือบๆ หนึ่งพัน ล้านบาท เพราะฉะนั้นในตัว backlog ที่รับรู้ในปี หกสี่ เนี่ย เราสามารถผลิตได้จนถึงสิ้นปี หกสี่ เลยนะครับ และยังไม่รวมถึงงานประมูลในปี หกสี่ นี้เองที่เราจะสามารถรับรู้ได้เพิ่มเพื่อจะเป็น backlog ในปี หกห้า ถัดไปนะครับ
ครับผมเรียกว่าเราพยายามที่จะหาตัว backlog สำหรับปีหกห้า
ใช่ครับ ในปีหกสี่
นะฮะ อ่าในปีหกสี่เราจะหา backlog อยู่เนี่ย
ใช่ครับ
อะไรที่เป็นตัว backlog ที่ไปไปต่อยอดในปีหกห้านะฮะที่เราแบบว่าเราโฟกัสแล้วก็เล็งๆเอาไว้ครับ
ครับ จริงๆก็จะเป็นงานเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ที่ตอนนี้เรามีงานยื่นประมูลไปแล้ว สองสาม งานนะครับ รวมถึงงาน cable tray ที่เรายื่นสำหรับโปรเจกต์ของรถไฟฟ้านะครับ เข้าไป สองสาม ตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเองในส่วนของในประเทศเราคิดว่าน่าจะมี backlog สำหรับปี หกห้า เพิ่มเข้าไปอีกพอสมควรสำหรับในปี หกห้า นะครับ
ครับผมอยากให้คุณเกรียงไกรช่วยพูดถึงตัวโปรเจกต์ของพวกโซล่าหน่อยครับหรือว่า
ครับ
solar rooftop ตรงจุดนี้ครับ
จริงๆ ตอนนี้เรามีลงทุนในเรื่องของ Solar Rooftop ไปแล้วในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจำนวน สี่ เมกะวัตต์ เป็น private พี พี เอ โดยขายไฟตรงให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ในปี หกสี่ นี่เองเรามีแผนจะลงทุนเพิ่มอีกประมาณ สามถึงสี่ เมกะวัตต์นะครับ ก็โดยรวมแล้วถ้ารวมทั้งหมดจาก หกสามถึงหกสี่ เนี่ยคิดว่าจะมีกำลังการผลิต ซี โอ ดี เนี่ยประมาณ แปด เมกะวัตต์นะครับสำหรับ Solar Roof นะ
ครับผมนะในวันนั้นคือภาพกว้างๆของเอส
ครับ
ซี ไอ
ครับ
อยากให้ทางคุณเกียงไกรช่วยโฟกัสในส่วนของตลาดต่างประเทศที่เราไปบุกทั้ง เมียนมา
ครับ
สปปลาวหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับในรอบปี หกสาม แล้วปี หกสี่ นี้จะเป็นอย่างไรฮะ
ครับ จริงๆในปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ยพม่าเองเรายังไม่มีผลการเติบโตเท่าที่เราคาดหมายไว้นะครับ แต่ในปี หกสี่ นี่เองเรามองว่าโปรเจกต์ของการไฟฟ้าพม่าเนี่ยเริ่มทยอยออกมาค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเองในส่วนของตัว เอส ซี ไอ เองเนี่ยที่พม่าก็จะไปรับงานในส่วนที่ออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเองเรามองว่าปี หกสี่ เนี่ยจะมีผลประกอบการที่ค่อนข้างจะดีกว่าปี หกสาม และจะส่งผลให้กับ เอ่อ เอส ซี ไอ ในเมืองไทย พอเรานำงบมา consolidate กันเนี่ยก็จะทำให้ผลกลายเป็นบวกมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวงบรวมของ เอส ซี ไอ นะครับ
ในส่วนของที่สปปลาวล่ะครับตรงนี้ฮะ
ครับ ตอนนี้ที่ลาวเองเนี่ยที่เราไปรับงาน เอ่อ การไฟฟ้าไว้ ตอนนี้เองยังมีการชะลออยู่เนื่องมาจากรัฐบาลเองเนี่ยยังมีการเจรจาเรื่องของการขายไฟให้กับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ เพราะฉะนั้นเองโครงการลงทุนในเรื่องของการรับเหมาสายส่งเนี่ยก็ยังต้องชะลอออกไปจนกว่ารัฐบาลลาวเนี่ยจะสามารถสรุปการขายไฟจากประเทศเพื่อนบ้านได้จนจบ เราถึงจะสามารถเริ่มโครงการต่อได้อีกนะครับ
ครับผมในส่วนของ ผลประกอบการนะที่เราวางเอาไว้เป้าหมายในเชิงของรายได้เองเนี่ยในปี
ครับ ฮะ
หกสี่ เองคิดว่าจะโตกว่าปี หกสาม นี้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
จริงๆเรามองไว้ก็คือจาก backlog ที่เรามีในปี หกสี่ นะครับ แล้วก็จากงานใหม่ที่เรารับรู้ก็คือเป็นงานรับเหมา ที่เราเริ่มประมูลงานตั้งแต่ปี หกสาม แต่เราจะเริ่มรับรู้รายได้ตอนตอนปี หกสี่ ทั้งปี ก็เลยทำให้เรามองว่าผลประกอบการในปี หกสี่ เนี่ยจะเติบโตจากปี หกสาม ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผมเรียกว่าผลประกอบการปี หกสาม นี่คือปิดงบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในเชิงของผู้ถือหุ้นเองหรือว่านักลงทุนเองเขาคงหวังเรื่องของเงินปันผลเอง
ครับ ครับ
เอส ซี ไอ เองเนี่ยมี ทิศทางหรือมีโอกาสในการที่จะปันผลไหมครับสำหรับในรอบปี หกสาม ตรงจุดนี้ฮะ
จริงๆเงินปันผลที่เราวางไว้ก็คือ ใกล้ๆเคียงกับปี หกสอง ที่ผ่านมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับมติของบอร์ดบริษัทอีกครั้งหนึ่งว่าจะอนุมัติเงินปันผลตามที่เราเสนอไว้ไหมนะครับ
ครับผมอยากให้คุณเกรียงไกรมีได้ฝากไปถึงนักลงทุนนะที่เป็นผู้ถือหุ้นของ
ครับ
เอส ซี ไอ นะแล้วก็กำลังมองหาหุ้นที่มีอัตราการเติบโตที่ดีต่อไปในอนาคตครับ
ครับ ครับ จริงๆอย่างที่นักลงทุนได้เห็น ตัว เอส ซี ไอ เนี่ยก็คือในปี หกสอง เองเนี่ยเรามีผลประกอบการขาดทุนทั้งปีนะครับ แต่ถ้าเรามามองในปี หกสาม เนี่ย ผลประกอบการของ เอส ซี ไอ เนี่ยเริ่มกลับมาเป็นบวกตั้งแต่ต้นปีจนถึง คิว สาม ที่ผ่านมานะครับ แล้วถ้าเกิดเรามองไปอนาคตก็คือในปีนี้คือปี หกสี่ เองเนี่ยเรามี backlog ในมือประมาณ หนึ่งพัน ล้าน ก็คือสามารถรับรู้รายได้ทั้งปีได้เลย แล้วก็มี backlog ไปจนถึงสิ้นปี หกสี่ เรามองว่าในปี หกสี่ เนี่ยเราจะมีประสิทธิภาพในการที่จะรับงานเพิ่มได้อีก เพื่อจะเป็น backlog ในปี หกห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานของ เอส ซี ไอ เองไม่ว่าจะเป็นงานผลิตในประเทศ งานรับเหมาที่เราเพิ่มธุรกิจขึ้นมาใหม่ แล้วก็งานธุรกิจในพม่าจะส่งผลให้ตัว เอส ซี ไอ เนี่ยในปี หกสี่ เติบโตยิ่งขึ้นในปีมากกว่าปี หกสาม แน่นอนนะครับ และในปี หกห้า เองเนี่ยถ้าเราได้ backlog จากปี หกสี่ ไป เพราะฉะนั้นปี หกห้า ก็จะเติบโตขึ้นขึ้นยิ่งขึ้นไป ก็จะฝากนักลงทุนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ เอส ซี ไอ
ครับผมนะฮะในส่วนของสำนักข่าวHOONINSIDEต้องขอขอบคุณคุณเกรียงไกรนะถือว่าเป็นผู้ผู้บริหารใหญ่ของ
ครับ
เอส ไอ ที่มาให้มุมมองมาแสดงวิสัยทัศน์นะครับในส่วนของปี หกสี่ ขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผมนั่นคือบทสัมภาษณ์พิเศษนะเราบอกว่าของคุณนะฮะเรียกว่าคุณเกรียงไกรนะฮะที่เป็น ซี อี โอ ของ เอส ซี ไอ ต้องเรียกว่าให้มุมมองนะสรุปทั้งผลงานในรอบปี หกสาม นะแล้วก็ทิศทางปี หกสี่ เรียกว่านานแล้วที่คุณเกรียงไกรเองอยู่ในในถ้ำนะแต่การออกมาเจอกับสื่อรอบนี้แล้วเจอกับHOONINSIDEรอบนี้ย่อมไม่ธรรมดานะเรียกว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามนะผมเชื่อว่าคุณที่เป็นผู้ถือหุ้นของ เอส ซี ไอ นั้นและที่กำลังมองหาหุ้นในการเล่นอยู่ผมว่า เอส ซี ไอ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะยังไงก็จับจังหวะกันให้แบบว่าดีๆแล้วกันนะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE นะครับรวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยนะครับสำหรับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม